เจาะเลือดจนว่าไข้แตกพี่น้องเนาะ ใช่หรอกอะ
ตาฉันปอกทำ
โอ้บ่ปอกก็บ้าแล้วเนาะพี่น้อง อันลงท้องตั้ง10มื้อเนาะคันผู้ใหญ่เฮาแท้ๆก็ยัง เอาเบิ่งกว่า <laughs> นี่ก็ยังบ่ทันฮู้เทื่อเนาะว่าอันอาการทางน้องอลิสเพิ่นเป็นหยังกันแท้เพิ่นยัง เก็บเหี่ยว เก็บอุจจาระเนาะ ก็ยังเบิ่ง สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีป้าลุงกันคือเก่าคือเดิมเนาะตอนนี้ก็ อยู่ที่ โรงหมอมุกดาหาร <laughs> ตอนนี้ก็คือพาน้องอลิสเพิ่นมา ถึงมุกดาหารแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ นอนใส่ยาอยู่หรือว่าใส่น้ำเกลืออยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ ใส่น้ำเกลืออยู่แข้งเนาะเพราะว่ามือเพิ่นบ่มีบ่อนเจาะแล้วพี่น้องเนาะก็เลยมาใส่ในอันแข้ง ใช่ละสบายดีป่ะลุงนี่ นางเอ้ย โหย่อย <laughs> เมื่อยให้พี่น้องเนาะเพิ่นเจาะยาแล้วก็ เจ็บแฮงแล้วก็แบบเจ็บจนร้อน <laughs> หมอมาก็หัวอันน่ะหมอมาก็ให้เนาะพี่น้องเนาะ ใช่นะหัวอ้ายอ๋อหัวอ้ายอ๋อ เฮ็ดสั่งเอ้ยเฮ็ดสั่ง อ้าวอ้าวอ้าวมีเหือมีแฮงแล้วบ่นี่ ฮะ เฮ็ดหยังอันนี้ บ่ เออผู้อ่ะสบายดีทางมาทาเด้อพ่อ
ปากบ่ออก
ก็เป็นพ่อพ่อลูกก็เป็นพ่อลูก ใช้ลูกปินมาพี่กว่าน่ะใช่น่ะคือบ่ให้ป้าลุงเบิ่งแน่นี่ บ่คือบ่ให้ป้าลุงเบิ่งแน่นี่
จอยเนาะ
ผู้ใส่น้ำเกลืออยู่พี่น้องเลยเนาะ
ถุงพัก
การแอดมิดนอนค้างคืนอยู่พี่เลยเนาะ ใช่ลูก อย่าไปจับอย่าไปจับเอาไว้เอาไว้ปกไว้ปกไว้ ปกไว้นะดินอันนี้ดินอันนี้ เบิ่งมาทาจับลูกพ่อง ใช่ใช่ปีนนะพี่เบิ่งเบิ่ง อันนี้เพิ่นทายใส่ปากผ้าปูบอนก็ยังบ่ได้เอามาให้เลยเนาะ อะชะ อะชิชะ อะโนโนโนอ่ะ ดินนี่เนาะ เอออ่ะนี่ปกไว้ใช่ใช่ มีไข่นำย่านแฮงเพิ่นทักเพิ่นอัน เจาะเลือดจนว่าไข่แตกพี่น้องเนาะ ใช่หรอกอะ
ตาฉันปอกทำ
โอ้บ่ปอกก็บ้าแล้วเนาะพี่น้อง อันลงท้องตั้ง10มื้อเนาะคันผู้ใหญ่เฮาแท้ๆก็ยัง เอาเบิ่งกว่า <laughs> ใช่หรอก กินยา เมื่อยบ่อีหล่าเมื่อยบ่ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันฮู้เทื่อเนาะว่าอาการทางน้องอลิสเพิ่นเป็นหยังกันแท้เพิ่นยัง เก็บเหี่ยวเก็บอุจจาระเนาะ ก็ยังเบิ่งอาการอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่าเสียงก็ยั่วๆอยู่พี่น้อง <laughs> พอดีมาฮอดพี่ก็ 11 โมงแต่ว่าเพิ่งจะได้ลงคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อไปซื้อส่งซื้อซิม ตอนนี้ก็อัปเดตช่วงตอนยามแลงเพราะว่าน้องเพิ่นก็หากะตื่นนอน มาแล้วก็เพิ่นไปเจาะเลือดเนาะใส่น้ำเกลือหรือว่าใส่เข็ม เพิ่นเจาะ บ่ถูกเส้นเลือดนะบ่ท่าให้บัดไป <laughs> แบบมีแต่เจ็บกับเจ็บเลยนะมื้อนี้เจ็บหลายบ่อนเลย <laughs> บ่แม่นอื้ออีกแล้วบ่ลูกเบิ่งดู จับมา ยังบ่ทันได้กินข้าวซ้ำได้นี่ มาเดี๋ยวพับไว้จ้ะ
นอนคืนแรกเนาะ
ถือว่าคืนแรกแต่ได้นอนที่โรงหมอเฮา อ๋อๆสิไข้เฮ็ดหยังอะน่ะ ฮะ อ๋อยังสิเอิ้นบ่พอ <laughs> อีหล่ายังย้านอยู่บ่ลูกบ่อีหล่าหายมาเสื่องนี่มา
เพิ่นอันหยังสมุก
หึ
เพิ่นวัดนี่ก็ยังบ่ทันได้เนาะ
วัดความดันก็ยังบ่ได้ซ้ำเพราะว่าเพิ่นหายแฮงนะพี่น้องมาแต่จับแขนซื่อนี่ยังบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำก็ไห้ก่อนแน่เนาะโอ้แบบย้านจนหลอน <laughs> ย้านจนแบบว่าเห็นหมอเพิ่นมาอันคำเบิ่งซี่ซื่อก็ไห้ก่อนได้พี่น้องเนาะ กะตายกะบาปเนาะพี่น้องก็เห็นแล้วก็โอ้อดไห้นำลูกบ่ได้เนาะ อดสงสารลูกบ่ได้ แต่ก็คือเว้าแหละเฮาผู้เป็นแม่ก็ ต้องใจแข็งไว้เนาะก็คือทางเพิ่นก็คือสิบ่อยากให้เจ็บดอกแต่ว่ามันก็ต้องจำเป็นเพราะว่าเพื่อรักษา ทางน้องเพิ่นเนาะให้ดีให้เซาหั้นแหละ มีแต่ว่ามารอบนี้อันนี้ก็ให้มันเซาเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อเมื่อแล้วก็อันนั้นได้บัดนี้ เพราะว่าไปบ้านเฮานี่ก็สองบ่อนแล้วเนาะก็ไปเบิดเลยพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวทางสาวมุกดาถ่ายอัปเดตแล้วก็สิลงไปหาซื้อกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามากันตั้งแต่มื้อเช้ายังบ่ได้กินฮอดข้าว <laughs> จนฮอดมื้อแลงเนาะยังบ่ทันได้กินฮอดข้าวเลย
กินข้าวแต่เช้านี่ ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินนะ
กินข้าวแต่เช้านี้ ทางบ่าวทาก็ เป็นไอเนาะพี่น้องเนาะเป็นไข้ เป็นนำกันเบิดสองนี่ก็ว่าสิออกไปซื้อยาดีไอมาให้เพิ่นอยู่ไอพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่าวทาบ่มาล่ะ บ่มีผู้มากับสาวมุก
เลย
ทั้งเป็นไข้ทั้งเป็นหวัด
อาย วายใส่ดอกเมื่อยบ่อีหล่าย้านบ่ฮะ อีหล่าย้านแม่นบ่ ฮะ เจ้าย้านแม่นบ่ ฮะ เจ้าย้านบ่ฮะ เฮ้ยใช่ไปใช่นะฮะ มีแฮงน่ะบ่นี่ฮะผู้ ส่งก็บ่ได้ใส่อ้าบ่ได้เจ็บตีนบ่อันนี้ลูกเพิ่นแทงยาเจ้านั้น เอามีหยังบัดนี้เอา
เอาเหลาเหรอ
ป๊าโตสะอื่นโผๆ <laughs> สะอื่นโผๆ เบิ่งอย่าไปจับอันนี้นะอย่าไปจับนี่บริเวณของลิ้นเจ้าอันนี้นะ เอานี่เบิ่งปิดนะพี่ อึ๊บ <coughs> อันนี้อ่ะ ใส่ อันนี้กินน้ำนี่อ่ะ เกลือแร่นี่ จับเอา จับเอาดีๆจับเอาดีๆนี่อ่ะ เปื้อนมาแล้วอันนี้ สมบ่ละสมบ่เปรี้ยวพดบ่อ่ะ พอก่อนเนาะสันเนาะ อ่ะ ผ้าปูบอนเพิ่นคือนั่นเอามาให้แท้เนาะ
เป็นลืมหมดครับผม
มาพี่ก็ถือว่าตรวจหลายอย่างเนาะพี่น้องตรวจทั้งขี้ทั้งเงี่ยว ตรวจหมดทุกอย่างเนาะ ทั้งข้างเฮานี่ก็เป็น มาพอแล้วก็เป็นพี่น้องฝั่งลาวเฮาคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
คนลาวคือกัน มาแต่ปากซอง คิดว่าคนไทยซะเนาะแล้วก็มาก็ถามกันแล้วก็โอ้เป็นพี่น้องฝั่งลาวเฮาคือกันว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็ลูกเพิ่นบ่สบายเนาะพี่น้องนะก็
เพิ่นก็มาแต่เพิ่น
มาแล้วก็โอ้คนบ่สบายเรื่อยพี่น้องเนาะคนบ่สบายหลายอันน่ะเด็กน้อยนี่แฮ่งหลายเลยพี่น้องเอ้ย ใช่ดอก โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เออ ใช่ นี่ตบมือกันตบมือให้แม่เบิ่งกันตบมือแปะๆตบมือแปะๆตบมือแปะๆเออไอ้จิ้นนู่นเอาบ่ได้ตัวนี้เอาบ่ได้ อันนี้ใส่นี่บ่ซะอ่ะ เว้ามึงดูเว้ากับป้ากับลุงมึงดูซะ เว้ามึงดู อ่ะเอามา บ่ต้องลิ้น บ่ต้องลิ้นอีหล่าลิ้นบ่ได้เด้อ เซาไวๆเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อมึงแน่น้อยจ่อยเท่าใดแฮ่งน้อยบัดนี้ ป้าน้ำหนักลง2โลเลยพี่น้อง ลงท้องเนาะป้าหนักแฮงเลย ใช้ บ่มีแนวลิ้นเนาะ อ่ะ จะไปจับอันนี้อ่ะกินน้ำนี่ จับเอากินน้ำ กินน้ำ กินเกลือแร่นะลูก อย่ามาเอานี่นะ อ่ะ เบิ่งเดี๋ยวแม่ไปหาของลิ้นมาให้เด้อ สบายดีเด้อทางคุณแม่เฮา เด้อ
สบายดีเนาะ
<laughs> เป็นหยังอันนี้น่ะแม่ เป็นไข้
แม่น
บอกบักหลาจักปีแล้วนี่หึบ่ลูก เออมาได้จักมื้อแล้วนี่
อันมื้อที่สอง
มื้อที่สองนี่เนาะ อยู่ทางบ้านเฮาได้รักษาอยู่บ่
แม่นมาพี่เลย
โอ้ คือเป็นแล้วมาพี่เลย เสียงทางคุณแม่เพิ่นก็อยากค่อยๆแหน่พี่น้องเอ้ย น้องเฮานี่หาก็ได้2 ปี
มาลองนอนดีๆ
ใช่ลูก ตอนนี้อาการเป็นจั่งใดไข้แน่แล้วบ่
แม่นพอสบายดี
นอนพี่ได้จักคืนล่ะ
อ่าคืนที่สอง
โอ้หาก็ได้คืนที่สอง มาแต่ไสนะนี่น่ะ
อันปักช่อง
ปากซ่อง แฮ่งไกลกว่าสมุยอีกเนาะ <laughs> เออบอกบักหละเออเซาไวเด้อ บ่สบายพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่รบกวนให้ทางน้องเพิ่นพักผ่อนซะ ไสลูกหึ ไส อ้าย
โอ้ ไม่จบ
ไปเดี๋ยวแม่ลงไปซื้อกับข้าวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เด้ออ่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ขอบใจขอบใจ
ไปลงไปซื้อกับข้าวก่อนเนาะ อ่ะตอนนี้ค่ะกำลังมาซื้อกับข้าวพี่น้อง มีหมู่มาแล้ว <laughs> คนหนึ่ง <laughs> อยู่ปากซอง <laughs> มาแรกๆก็คิดว่าคนไทยซะเนาะ <laughs> ถามไปถามมาพอบ้านเจ้าของ <laughs> พี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นคือสิขายแต่ช่วงตอนแลงเนาะเพราะว่าอัน
กลางเว็นก็ขาย
บ่มาพร้อมแลงหั้นบ่เห็นเด้
กลางเว็นเขาเจ้าก็ขาย
เออ
เขาเสียคนเด้อ
โอ้เพิ่นเอารถมาส่วนตัวเนาะเดี๋ยวถ่านี่เด้อ อันนี้เป็นน่าจะเป็นตลาดตอนคืนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวมุกดาลงมาผมเมื่อเว้นนั่นน่ะบ่เห็น ถือว่าคนหลายพอสมควรเนาะแต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งอีกอย่างมันก็บ่ได้ไกลจากโรงหมอปานใดเนาะ
เอาเสื้อให้ลูกพร้อม
บ่ ไป เดี๋ยวรอซื้อกับข้าวก่อน
เพราะเขาเจ้าจอดกันแบบนี้เลยเนาะรถเนาะ
<laughs> ถ้าถือว่าคนหลายพอสมควรเลย
อุ๊ยเงินไผเหียโอ้เงินลาวอีกแล้วน่ะ
เอ้า
เก็บนะแม่
เอาเลขก่อนเด้อ ป้าพี่น้อง มาอยู่ดีๆก็ได้เงินลาววันนี้ ป้าซื้อเด้อเฮ้ย
เออ
อันนาเลข326เพิ่นให้โชคในมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ
มีลอตเตอรี่ที่นั่น
เออเนาะเฮ้ยโอ้ให้โชคเอ้าเงินลาวคิดว่าเจี้ยสอพี่น้องเอ้ยเลข326ถือว่ากับข้าวก็ หลากหลายพอสมควรเนาะ
เราสิไปซื้อยาก่อนบ่ไปซื้อยาก่อนเนาะมาสิบ่เลาะ
เออซื้อยาก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปซื้อยาบ่ทาพี่น้องเนาะสาวสาวมุกดาก็บ่ฮู้เนาะให้เพิ่นพาไป เพราะว่าเพิ่นมาเรื่อย ได้ให้ลอตเตอรี่ อืม
เยอะแยะเลยรางวัลที่หกรางวัลที่หนึ่ง
อืม บ่ <laughs> อืมหมากไม้หมากตอกก็มีบักหลายเนาะ
เดี๋ยวให้มาคุย
อาโธ่ โอ้เป็นตลาดนัดตัวนี้เนาะ
เออตลาดนัดอันนั้นราตรีหั้นเด้ตลาด
บ้านี่เด้เฮ้ยเอาบ่นี่ ลอตเตอรี่เรามีหลายเลย อืมรางวัลที่หนึ่งหลายเลย
ขายเท่าใดซื้อน่ะแม่
326เดี๋ยวมาก่อนมาก่อน
ซื้อเลย
บางทีเพิ่นให้โชคเนาะ <laughs>
ลงใหม่งามเลย
อืม คนนี่หลายพอสมควรเนาะ <coughs> โอ๊ยเป็น I love เลยพี่น้องเอ้ย
ตรุษจีนนะ
หือ
มื้อใดว่าตรุษจีน
มื้ออื่นน่ะ
มื้ออื่นนี่บ่
แม่น
โอ้บ่ทันแล้วค่ะ
เป็นได
อ้าวว่าสิซื้ออัน ซื้อชุดจีนไปให้ลูกค้าถ่ายเด้เขาเจ้าอันมักอัน
อืม
ช่วงเทศกาลหั้นนะ น้อยลง
ป๊าดดอกไม้
งามเนาะมีแต่ดอกไม้
อย่างงาม ใส่หาสิเอาหยังก่อนนี่นะ
เราไปซื้อยาก่อนเด้อเด้
โอ๊ยยาหั้นพุ่นเด้พี่บ่พี่ก็มีบ่
แม่
ได้เห็นหั้นป้ายยาน่ะ
ฮะ มัน
เพิ่น
มีหลายร้านเดะมันเป็นเซเว่นเป็นร้านใหญ่
บ่ เออใช้ทางหั้นนี่นะไปเดี๋ยวเพิ่นฮู้ก็พาไปก็ได้
ไป
ข้อยบ่ฮู้ <laughs>
เซเว่นเด้น่ะเนาะ
เออเขาก็ว่าอยู่เด้ คิดว่าเพิ่นมา
จะรอเหอะ
<laughs> เห็นอยู่ป้ายนะ สือว่าตังเลาะ เฮ้ยมาซอยนี่บ่เฮ้ย เฮ้ยมาพี่บ่ ซอยนี้เราเลาะแล้วมาทางนี้ <laughs> เลาะซอยนี้เบิ่ง
อันนี้ก็มาก็บ่ได้สิมาเลาะอัน
อืม บ่
ฮอดเลาะฮอดจัง
อืม เบิ่งนะแม่
เออของผู้หญิงคิดว่าของผู้ชาย
อืม
ของผู้หญิงเนาะ ของผู้ชายบ่มีเนาะ
ห้องไป โอ้แบบเสื้อวอร์มเลย
บ่มีเนาะ
อืม อืม <laughs> ป้าโห มื้ออื่นนี่เด้มื้อนี้สิน้อยเด้มื้อนี้ ป้าโต อืมหอมดอกไม้สดเด้อพุ่นหอมกรุบๆ ครั้งแรกได้ที่ว่ามาอันมุกดาหารแล้วก็ได้อันเที่ยว อัน ตรุษจีนเฮ้ย
เออ
เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นบ่ฮึ ตอนนี้เรากำลังสิย่างไปซื้อยาให้บ่าวทาเนาะพี่น้อง ของกินก็ถือว่าหลายพอสมควร
ไปกินคอฟฟี่
ใส่ไปทางใด นี่เด้นี่ เข้านี่บ่โอ้บ่ได้บ่ได้ อยู่พุ่นเพิ่นก็จัดงานตรุษจีนเนาะพี่น้อง อืม ไป เข้านี่แล้วนี่ร้านขายยาได้แล้ว
ไปเออ ข้อยสิท่าอยู่นอกเด้อ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเข้าไปซื้อร้าน เดี๋ยวเข้าไปซื้อร้านพะนะเดี๋ยวเข้าไปซื้ออันยาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืมคือว่าของก็หลากหลายเลยเนาะ <coughs> อืมกินหยังเด้บัด เลาะหาซื้อแนวกินบัดนี้ซื้อหยังบัดนี้ <coughs>
ซอยอาหารทะเลกับข้าวกัน
ให้เพิ่นเดี๋ยวเขาซื้อนี่กันเด้อ ปิ้งหมูบ่
นะ อันนี้แบบย่างครับแบบต้มแบบพะโล้
เอาย่างมานี่ก็
50 บาททุกอย่าง
ซื้อกับข้าว เอาสาลีบ่ ซื้อสาลี <laughs> สุกแล้วบ่นี่ฮะ เออป้าแก่ค่ะแก่แน่เนาะ อ่ะรับสินี่เขาเจ้าอันก้อยเดี๋ยวนี้บ่วะ เบิ่งคือสิ บ่แล้วเอาหยัง
ข้อยเห็นอันนั้นอยู่ไสน้อ
ฮะ เอาหยัง
ปิ้งปลาหมึก
กินปิ้งปลาหมึกว่ะ
ปูหยัง
กะปูคุดจ้ะ กะปูนา
ข้าวปุ้นน่าจะแซ่บอุ้ยปลาหยังคือไข่หลายแท้
ปลาปากครับ
เออ โตเท่าใดนี่น่ะ
อันนั้นข้างหน้า60ข้างหลัง70ครับ
ว้ากินปิ้งกระปูติ <laughs>
บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วใด ประเภท
ส่วนนี้ก็ขายกับข้าวนี่ก็มาซื้อข้าวเนาะพี่น้องป้าถอกอื้อลงแบบห่อนห่วยๆเลยเนาะ
จาก คนไหน อยู่มือน่ะใน
ข้าวเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ย
ได้เอาตรงข้างหลัง แต่บริษัท
จะสั่งเรียบร้อย
แบบ40หาได้
40
ได้ครับได้
เดี๋ยวมาลดกันนะ
โอเคเนาะพี่น้องซื้อแล้วก็สิประมาณนี้ มีตำบักหุ่งข้าวเหนียวแล้วก็ ปิ้งหมูเนาะ สุดแต่ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กับทางสาวมุกดากับสิโจไว้สำหรับคลิป สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยว พูดแหละพี่น้องเอ้ย ติดตามกันตอนต่อไปเนาะทางน้องลิซ่าเพิ่น สิเป็นจังไดเนาะก็สิได้นอนโรงพยาบาลจักมื้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี